สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุพรรณนะคะ ชื่อเล่นว่าสุค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับบริการอะไรเอ่ย
มาเป็นลูกค้าที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ
ค่ะ รับบริการเกี่ยวกับอะไรคะ
กระชับหน้าท้องนะคะ
อ๋อเหรอคะพี่ทราบได้ยังไงคะที่มาที่นี่
จริงๆแล้วรู้จักมาจากอาจารย์สุเทพที่จัดรายการสถานีวิทยุโฆษณาตัวนี้อยู่นะคะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยแกบอกว่า มีโปรโมชั่นนะ ลองไปดูไหมท้าทายดูหน่อยดิว่าจะลดจริงไหมจาก2นิ้วถึง7นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นยังไงคะผล
พี่ก็ชอบลองเนาะก็เลยมา <laughs> ไม่มาเดามาก่อน มาตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ ครั้งแรกเลยลดไป3นิ้วค่ะ
จากหนังสือชี้ช่องรวยอะค่ะ ท้าพิสูจน์ให้เรารู้ว่าถ้าเห็นผลจริงแล้วถึงจะซื้อแฟรนไชส์อะไรเงี้ยก็อยากจะทดสอบด้วยทดสอบว่ามันเห็นผลจริง เจ้าหน้าที่เขามาทดลองนวดให้เราดูก่อนค่ะว่าเราจะลดจริงไหม ได้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะลดลงจริงๆอะก็จะสมัครซื้อแน่นอนค่ะ เปิดเป็น จุดบริการก่อนค่ะจะลองทดสอบดูก่อนติดป้ายโฆษณาตามที่ต่างๆก่อนนะคะถ้าเกิดมีใครติดต่อมาก็จะไปนวดให้ที่บ้านแล้วก็จะลองทดสอบกับตัวเองกับที่บ้านด้วยนะคะถ้าที่บ้านเห็นผลเนี่ยคนก็จะมาเองอะ
ค่ะทั้งหมดนี้คือรายการชยพลพารวยนะคะคุณผู้ชมคงจะได้รับทราบข้อมูลที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามเรื่องของสุขภาพการดูแลรูปร่างให้สวยสมวัยนะคะกับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เป็นตัวช่วยเหล่านี้พร้อมทั้งเป็นโอกาสทางธุรกิจด้วยนะคะ
ใช่ครับนะฮะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะได้โปรโมชั่น
นะครับโปรโมชั่นของเรายังเหมือนเดิมนะครับนะฮะท่านที่สนใจธุรกิจก่อนนะครับสนใจธุรกิจนะครับรีบโทรเข้ามาทันทีเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะสนใจเข้ามาจองธุรกิจแฟรนไชส์นะครับรวมแฟรนไชส์ของเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นจุดบริการที่ 39,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์เล็กนะครับก็คือ 59,000 บาทนะครับถึง 169,000 บาทเราแถมอีกหนึ่งธุรกิจทันทีก็คือธุรกิจเสริมอกเสริมอึมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับในตัวชุดเข็มขัดนะฮะตัวชุดเข็มขัดชุด Slimming Tip เนี่ยนะครับครบชุดเลยไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดไม่ว่าจะเป็นตัว M2N Firming Gel นะครับแล้วก็ตัวยาระบายไขมันกาซีเนียเนี่ยนะครับนะ1ชุดเนี่ยนะครับราคา 5,300 นะครับแต่ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามานะครับด่วนเลยนะครับเราลดให้เหลือ 3,900 บาท
พิเศษมากๆงั้นก็ต้องรีบหน่อยนะคะ
นะฮะ
0818571894 0819268143 หรือ 023309376 ถึง 7 สำหรับโปรโมชั่นทุกอย่างเลยและต้องรีบด่วนด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับผู้ที่สนใจใช้บริการที่ศูนย์ความงาม M2N Fit and Firm Center ทั่วประเทศบริการนวดสลายไขมันหน้าท้องจากปกติ 2,000 บาทลดเหลือ 1,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ชุด Slimming Tip ประกอบด้วยเข็มขัดสลายไขมัน M2N Slimming Tip 1 เส้นราคา 3,900 บาทเจลกระชับสัดส่วน M2N Firming Gel 1 หลอดราคา 850 บาทยาระบายส้มแขกตรากาซิเนีย 1 กระปุกราคา 550 บาทรวมมูลค่า 5,300 บาทไม่ขายขายเพียง 3,900 บาทย้ำเพียง 3,900 บาทเท่านั้นสนใจโทรด่วนตอนนี้ 0818571894 0819268143 023309376 โปรโมชั่นสำหรับผู้สนใจลงทุนเปิดแฟรนไชส์ศูนย์บริการความงาม M2N Fit and Firm Center ลงทุนเริ่มต้นเป็นจุดบริการ 39,000 บาทได้รับเครื่อง G6 การฝึกอบรมพร้อมอุปกรณ์ทำธุรกิจได้ทันที ลงทุนเปิดมินิแฟรนไชส์ 59,000 บาท ได้รับเครื่อง G5 การฝึกอบรมพิเศษ และผลิตภัณฑ์ต่างๆ พร้อมเปิดบริการได้ทันที ลงทุนเปิดแฟรนไชส์เต็มรูปแบบ 169,000 บาท ได้รับอุปกรณ์ครบชุด แถมธุรกิจนวดเสริมอกฟรีทันที โทรด่วน 0818571894 0819268143 02-330-9376 โทรตอนนี้และคุณจะพบกับสิ่งดีๆในชีวิต สำหรับรายการชยพลพารวยนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ทีเดียวค่ะ
นะครับและนอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูอยู่นะครับอยากจะเสนอแนะนะครับติชมรายการนะครับหรือปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0818571894 นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0819268143 นะครับแล้วก็เบอร์ 02 นะครับ330 นะครับ9376ถึง7นะครับหรือที่ www นะครับ montip.com ครับผม
สัปดาห์หน้ามาเจอกันค่ะกับรายการชยพลพารวย วันนี้อาจารย์ชยพลสมโพจารย์พร้อมกับนิวนาวสุภานีโคชพันธ์สมโพธลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ